ที่นั่งอยู่ตรงนี้ แสวงหาความรักกันทั้งนั้น ว่าไหม ไม่ใช่เพียงแค่ปัจจุบันนี้นิยมที่ จะเห็นขัดแย้งกับพระพุทธเจ้าครั้งสมัยพุทธกาลก็มีความขัดแย้งกับพระพุทธเจ้า ขัดแย้งอย่างไรโยม คนครั้งสมัยพุทธกาลเขาก็ขัดแย้งว่า คนความรักมันจะทำให้เกิดความทุกข์ได้อย่างไร จริงๆแล้วความรักต่างหาก ที่จะทำให้เรามีความสุข โยมว่าอย่างนั้นไหม ซึ่งพระพุทธเจ้า ไม่ได้สอนอย่างนั้นอยู่ ท่านก็ยกตัวอย่าง ว่า มีหญิงคนหนึ่งโยมเป็นคนในหมู่บ้านนั้นในกรุงราชคฤห์ก็จำไม่ได้ มีวันหนึ่งโยม แม่เขาบังคับให้ไปแต่งงานกับคนอื่น ผู้หญิงก็ไม่อยากแต่งงาน ก็ไม่ ก็ไม่อยากแต่งงาน กับคนอื่นก็เลยไปบอกคนรักกับโยมว่าฉันไม่อยากแต่งงานกับคนอื่น นี่พ่อแม่บังคับให้ไปแต่งงานกับคนอื่นจะทำยังไงดี ผู้ชายคนนั้นได้ฟังทำยังไงเหรอ คว้าดาบเล่มหนึ่งเลย ฟันผู้หญิงคนนั้นขาดสองท่อนเลย ถามว่าเขาทำอย่างนั้นทำไม ก็ทำเพราะความรัก รักผู้หญิงคนนั้นมาก ไม่อยากทิ้งไม่อยากให้เขาจากไป ด้วยความรักนั้นก็เลยตัดสินใจฆ่าผู้หญิงแต่ขณะที่ฆ่านั้นเป็นโทสะอยู่ แต่มีความโลภเป็นปัจจัยมีโลภะเป็นปัจจัย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ไม่ให้ทำสิ่งไรๆให้เป็นสิ่งที่ให้เป็นที่รัก สิ่งไรๆไม่ให้เป็นที่รักมีอะไรบ้าง คือสัตว์และสังขาร สัตว์ก็คือลูกหลานสามีภรรยาอะไรต่างๆไม่ให้เป็นที่รัก บางคนก็บอกเอาไม่ให้เป็นที่รักก็จะให้ทำยังไง ความรักมีสองอย่าง รักด้วยเมตตา กับ รักด้วยตัณหา ถ้ารักด้วยตัณหาที่จะยึด เมื่อถึงคราวที่จะต้องพลัดพรากจากไปเนี่ย มันจะเสียใจ จะเป็นทุกข์ใจ แต่ถ้ารักด้วยเมตตา จะไม่เป็นแบบนั้นเลย นี่อาตมาก็สงสัยว่าเอ๊ะ เรานี่ไปหลงรักแม่ประนอมตอนไหน ถึงได้เศร้าขนาดนั้นเนี่ย เศร้าไปสองวันแล้วเนี่ยโยมนะ เจอพระอาจารย์เก่งครั้งแรกนี้ก็ ไม่กล้าคุยกับท่านเดี๋ยว เพราะกลัวจะกลั้นน้ำตาไม่ไหวเออก็เลยไม่คุยกับท่าน สองวันสามวันเดี๋ยวกว่าจะพอทำใจได้ เพราะเราไม่เข้าใจนั่นเองว่า สิ่งธรรมดาเหล่านี้โยมชีวิตของเราเนี่ยโยม มันมีความแก่เป็นธรรมดา ใช่ไหมโยม ทีนี้สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาเนี่ย เราจะไม่ให้มันแก่ได้ไหม สิ่งที่มีความเจ็บทำเป็นธรรมดาเราจะไม่ให้เจ็บไข้ได้ไหม สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาเนี่ย เราจะบังคับไม่ให้ตายได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมโยม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้โยม ไม่ช้าก็เร็ว ให้เราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ความแก่ดีไหมโยม ความแก่ดีไหม ในนี้มีใครอยากแก่บ้างโยม โอ้ฉันอยากแก่จังเลยฉันอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้ความแก่เป็นอย่างไร อาการที่ผมหงอกฟันหักหนังเหี่ยวย่นตกกระนั้นเป็นอย่างไร ฉันอยากแก่มีไหมโยม ไม่มีใครอยากแก่ใช่ไหม แล้วมีใครอยากเจ็บป่วยบ้างไหม ฉันอยากเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย มีไหมโยม ไม่มี มีใครอยากตายไหม ไม่มีใครอยากตายอีกเหมือนกันโยม แล้วในนี้มีใครไม่อยากเกิดไม่อยากผุดไม่อยากเกิดบ้างไหมโยม ไหนใครไม่อยากผุดอยากเกิดยกมือขึ้นโยม โอ้ มีแต่พระสองรูปนั่น สรุปทุกคนในนี้อยากผุดอยากเกิดใช่ไหมโยม โอ้มีโยมมีคนหนึ่งบอกไม่อยากผุดอยากเกิด โยมรู้ไหมโยม ไอ้ความแก่ก็ดีความเจ็บก็ดีความตายก็ดีโยม มันมากับความเกิด ตราบใดที่โยมยังอยากเกิดอยู่โยม ตราบใดที่โยมยังเกิดอยู่ตราบนั้นโยมต้องยอมรับสภาพของความแก่ ความเจ็บ และความตาย ยอมรับได้ไหม โยมจะยอมรับได้ ก็ได้หรือจะไม่ยอมรับก็ได้เพราะถึงอย่างไรอย่างไร มันก็ต้องแก่ ก็ต้องเจ็บ ก็ต้องตายกันอยู่ดี นะนั้น สิ่งเหล่านี้โยม มันจะเกิดขึ้นกับเราอย่างที่ท่านกล่าวไว้ว่า อจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสสติชุดโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวกริงครังโยม อีกไม่นานโยมร่างกายนี้ก็จะปราศจากวิญญาณ อีกไม่นานโยมนั่นโยมปราศจากวิญญาณ อีกไม่นานเลยเจ็ดสิบห้าปีโดยว่าอายุไข เกินไปก็ไม่เท่าไหร่ เตรียมตัวกันยัง เตรียมยังโยม เตรียมกายก่อนแต่งมันเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่ง จะเตรียมยังไงในทีนี้โยม เมื่อวานนี้พระอาจารย์ท่านก็แสดงธรรมไปเรื่องหนึ่งโยม เรื่องของความตายเหมือนกันจำได้ไหมว่าท่านแสดงอะไร จำไม่ได้ใช่ไหมโยม ชีวิตของเราโยม มันไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงโยม ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตคืออะไร ชีวิตก็คือความเป็นอยู่ใช่ไหมโยม คือความเป็นอยู่ความหมุนไปความให้อัตภาพดำเนินไปนั่นเรียกว่า ชีวิต นั้นถึงแม้ว่าชีวิตของเรา มันจะไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยงก็จริงที่พระท่านแสดงไว้ว่า แต่ เราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนอายุเท่าไหร่ เราไม่รู้ ว่าเราจะตายเวลาไหน เราไม่รู้ ว่าเราจะตาย ด้วยโรคอะไร เราไม่รู้ ว่า สถานที่ตายของเรานั้นอยู่ตรงไหน เราไม่รู้ว่า ตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร มีใครรู้บ้างไหมโยม ไม่มีใครรู้อาตมาก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้เลย นี่เป็นธรรมดาของชีวิต ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงได้กล่าวไว้พระท่านยกมาเมื่อวาน ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีเครื่องหมาย ใครๆรู้ไม่ได้ ทั้งสั้นทั้งลำบาก และประกอบด้วยทุกข์ เป็นอย่างนั้นโยมนั่นคือความจริงของชีวิตเนี่ย แล้วเราจะทำไงดีแล้วสัตว์ผู้เกิดมาแล้วนะ จะไม่ตายด้วยความพยายามอันใด ความพยายามอันนั้นไม่มีเลย แม้อยู่ ถึงชราก็ต้องตาย ไม่มีวิธีการไม่มีความพยายามใดๆที่เราจะไม่ตายไม่ว่าโยมจะมีเงินร้อยล้านพันล้านหรือว่าจะมีกองพล กองม้าหรือว่ามีปืนมีรถถังยังไงโยม โยมก็ไม่มีทางสู้กับความตายได้ นอกจากจะสู้ไม่ได้แล้วโยมยังหนีไม่ได้อีกด้วยโยม หนีได้ไหม หนีไม่ได้โยม หนีไปอยู่ตามซอกเขาหนีไปอยู่ในถ้ำหรือจะหนีขึ้นไปบนอากาศ หรือจะดำดิ่งลึกลงไปในกลางทะเล จะรอดพ้นได้ไหม รอดพ้นความตายได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้น สู้ก็สู้ไม่ได้ หนีก็หนีไม่ได้ ตายอย่างเขียด ไม่น่าเกิดมาเลยนะโยม ไม่น่าเกิดกันมาเลย แต่เราก็เกิดทำไงได้โยมนะ เมื่อเกิดมาแล้ว ทำไมถึงเกิดมาโยม เพราะอะไรถึงเกิด ตราบใดที่เรายังมีอวิชชา ความไม่รู้ ตราบใดที่เรายังมีตัณหา ความอยากตราบใดที่เรายังมีอุปาทานความยึดถือ ตราบใดที่เรายังทำกุศลกรรมบ้างอกุศลกรรมบ้างอยู่ เราก็ยังต้องเกิดอยู่ แต่ถ้าทำกุศลอีกชนิดหนึ่งมันจะนำไปสู่การไม่เกิดซึ่งเรียกว่ากุศลที่เป็น วิวัตตะ นั่นก็อีกอย่างหนึ่งที่ท่านพุทธเจ้าท่าน แนะนำไว้อยู่ ท่านบอกว่าชีวิต ของสัตว์ทั้งหลายน้อยอย่างนั้น นิดหน่อย รวดเร็ว มีความทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงรู้ได้ด้วยปัญญา ควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วที่จะไม่ตาย ไม่มี นั่นโยมมีวิธีเดียว ไม่มีทางอื่น ไม่มีทางอื่นเลย แต่คนเรานี่นะโยม มันก็มีอยู่อีกสี่ประเภทนะโยมนะพุทธเจ้าท่านก็กล่าวไว้โยม มีอยู่สี่ประเภทซึ่งท่านก็ อุปมา เหมือนม้าอาชาไนย ก่อนอื่นก่อนจะพูดเรื่องม้าอาชาไนยถามโยมโยมที่โยมมากันทุกวัน โยมได้อะไรกันบ้างโยม บางคนอาจจะมาทุกวันได้อะไรบ้างจากการมา เงียบเลยโยม ท่านว่าบุคคลมีอยู่สี่ประเภท แล้วก็ม้าสี่ประเภท ม้าอาชาไนยเป็นม้าพันธุ์ดี เป็นม้าที่ฝึกได้ เป็นม้าที่ฉลาด ม้าบางตัวโยม ท่านบอกว่า เพียงแค่เห็นเงาโยมเพียงแค่เห็นเงาประตัก ก็เกิดความสลดสังเวชเนี่ย ว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้คนฝึกม้า แค่เห็นเงาเฉยๆนะโยม ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับคนบางคน แค่ได้ยินข่าวว่าบ้านโน้นมีคนตาย แค่ได้ยินข่าว ก็เกิดความสลดสังเวช แล้วก็ ตั้งความเพียร โดยอุบายที่แยบคาย ปฏิบัติธรรมนั่นเองโยม ถ้าโยมเป็นคนประเภทนี้ไหม แค่ได้ยินข่าวก็เกิดความสลดสังเวชแล้วโยม ไอ้ความเศร้าโศกกับความสลดสังเวชเนี่ยเหมือนกันไหมโยม ไม่เหมือนนะโยม อย่างที่อาตมานั่งน้ำตาไหลนะโยมนั่นคือความเศร้าโศกไม่ใช่ความสลดสังเวช เป็นลักษณะของอกุศลจิตเป็นโทมนัส แต่ความสลดสังเวชนี้เป็นชื่อของปัญญา ถ้าได้ยินข่าวว่าคนตายบ้านโน้นตายเกิดความสลดสังเวช น้อมมาใส่ตัวเองเดี๋ยวเราก็ตายกับเขาเหมือนกัน นี่โยมบุคคลประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองม้าที่ตัวที่สองอย่างม้าอาชนัยตัวที่สอง เห็นแค่เงาก็รู้สึกเฉยเฉย ไม่ไม่ไม่รู้สึกกระตือรือร้นอะไร แต่พอโดนประตักตีลงไปโยม แต่ไปถึงแค่เส้นขน ก็เกิดความสลดสังเวช แล้วก็ตั้งใจที่จะ ทำตามนายสารถี เหมือนบุคคลประเภทที่สอง เห็นคนบ้านโน้นตาย ไม่ได้ยินนะโยมแค่ได้เห็นเห็นคนตาย ก็เกิดความสลดสังเวชอีกแล้ว น้อมมาใส่ตัวเองแล้วก็ เกิดความเพียร ที่จะกระทำกุศล เพื่อบรรลุถึงธรรมที่ยังไม่บรรลุเนี่ย โยมเป็นบุคคลประเภทนี้ไหมเห็นศพโยมไหมโยม ศพแม่ไปนอนไหม อ้าวบางคนก็ยังไม่รู้สึกอะไรโยม เอาใหม่ บุคคลที่สามม้าอาชนัยที่สาม ประเภทนี้ต้องตีลงไปโยมเห็นประตักก็ไม่ก็รู้สึกเฉยๆไม่เป็นอะไร ตีลงไปถึงเส้นขนแล้วก็ยังเฉยๆอยู่โยมยังไม่เป็นไร ต้องตีลงไปถึงหนัง พอตีไปถึงหนังเท่านั้นแหละถึงจะรู้สึกสลดสังเวช อุปมาเหมือนกับคน คนก็บางคนโยม คนอื่นตายก็รู้สึกเฉยๆไม่ใช่ญาติเรา ไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่แม่เรา ฉะนั้นบุคคลที่สามนั้นต้องให้ญาติตาย พอญาติตาย พอญาติตายลูกหลานตายสามีภรรยาตาย ถึงจะเกิดความสลดสังเวช เคยเกิดไหมโยม เคยเกิดนะโยมนะบางคนก็เคยเกิดนี่ถือว่ายังพอยังฝึกได้โยม ยังเป็นคนชั้นดีอยู่นะโยมนะ แต่เป็นบุรุษเขาเรียกว่าบุรุษอาชาไนย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงอาชาไนย ฝึกได้โยมเป็นคนที่สาม และบุคคลที่สี่ ได้ยินข่าวก็เฉย หลั่นล้าอยู่ปกติ ชิวๆโยม เขาตีลงมาถึงเส้นขนแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเฉยๆถึงหนังแล้วก็ยังเฉยๆอีกอยู่ ไม่ หมายความดื้อพอสมควร ต้องตีให้จดถึงเยื่อในกระดูกอยู่ บุคคลนี้ถึงจะเกิดความสลดสังเวช หมาย หมายความว่ายังไงอยู่คือต้องให้ตัวเองปางตายอยู่ได้รับทุกปางตาย เช่นขับรถไปตกถนนอย่างนี้โยมบาดเจ็บสาหัสอย่างนี้หรือโดนคนอื่นยิงบาดเจ็บสาหัสหรือป่วยบาดเจ็บสาหัสเกือบตายเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยโยม นั่นแหละถึงจะเกิดความสลดสังเวช เคยบ้างเคยบ้างไหมโยมเกือบตายโยม ส่วนมากคงยังไม่เคยเนาะอาตมาเคยโยม ตกน้ำ เกือบตายโยม ไปตกน้ำอยู่ที่ลพบุรี กระโดดข้ามคลองแล้วไปไม่ มีอุปสรรคนิดหน่อยโยม นั่นแหละเกือบตายมา พอรู้สึกว่าเกือบตายแล้วนึกว่าจะเกิดความสลดสังเวชนะโยมนะ เปล่าโยม อาตมาดื้อหน่อย กลัวแทนโยม ไม่กล้าไปใกล้น้ำอีกเลย กลับมาวัดเขาสนามชัยไกลน้ำหน่อย แต่นี้ไม่ต้องกลัวตกน้ำ นี่โยมแต่บางบุคคลนี่โยมถึงขั้นนั้นนะโยมถึงจะเกิดความสลดสังเวชเริ่มตั้งความเพียร แล้วเราเป็นบุคคลประเภทไหนโยมได้ไหมสี่ประเภทนี้ได้ยังโยม ได้ระลึกถึงความตายโอ้สาธุโยม อาจจะเสริมขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งโยมอันนี้ไม่ใช่พุทธพจน์นะที่พูดไปเมื่อกี้เป็นพุทธพจน์ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นวัวประเภทที่ห้า แต่มาเคยเลี้ยงวัวสมัยเป็นเด็กๆมีวัวบางชนิดโยม ฝึกไม่ได้นอนอย่างเดียว ไม่ฝึกอะไรไม่ได้นะนอนอย่างเดียวเลยโยม ตีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ลุก เคยเคยเคยเห็นไหมโยม อาตมาว่าเนี่ยประเภทนี้มีโยม ถ้าเปรียบกับคนก็เป็นคนที่ไม่สามารถฝึกได้แล้วแหละ ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ฟังอย่างเดียวเอาไว้เป็นปัจจัย เอาไว้เป็นวาสนา นี่ก็มีโยมครั้งสมัยพุทธ พุทธกาลพุทธเจ้าท่านแสดงธรรม คนไม่บรรลุก็เยอะแยะนะโยมไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วคนจะบรรลุหมดนะ บางครั้งพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงธรรมให้เป็นวาสนา เพื่อภพชาติต่อไป ได้ยินอีกคำคำหนึ่งโยม สามารถบรรลุธรรมได้โยม ได้ยินคำที่ตัวเองเคยได้ยิน อย่างมีครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งสมัยพุทธกาล บทที่พระใช้ พิจารณาบทสังขารอนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุตชันติเตสังวูปสโมสุโขเนี่ย คำนั้นโยม มีฤาษีท่านได้ยินและท่านก็มาฟัง เป็นปัจจัยให้ท่านโยมท่านไม่ได้บรรลุทันทีนะ เป็นปัจจัยให้ท่านท่องเที่ยวอยู่ในภพภูมิต่างๆ แสนเป็นแสนแสนกลับไปโยม ไม่รู้จักอบายเลย นั่นแค่อานิสงส์ฟังธรรมนะโยม นี่โยมเราอาจจะฉะนั้นฟังตรงนี้อย่างนั้นคืออานิสงส์การฟังธรรมเราก็จะได้ปัจจัยตรงนี้โยม เวลาแสดงธรรมก็คอยจะชำเลืองดูนาฬิกาไม่ใช่กลัวนะโยมกลัวจะพูดเพลิน กลัวจะพูดเพลินไป วกเข้ามาเรื่องธรรมะต่อโยม แต่ว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนโง่ทั้งคนฉลาด ล้วนไปสู่อำนาจของความตาย มีความตายรออยู่ข้างหน้ากันทุกคน เพราะฉะนั้นโยมตรงนี้ไม่อยากให้เราประมาท ทำยังไงถึงจะไม่ประมาท ทำไงโยม มันพิจารณาอยู่บ่อยๆเนืองๆโยม ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ร่วงพ้นความแก่ไปได้ พิจารณาอยู่เนืองๆว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ พิจารณาเนืองๆว่า เรามีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นไปได้ จงพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ล่วงพ้นไปได้ พิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของตนโยมเราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว นี่โยม มันพิจารณาอยู่บ่อยๆเนืองๆแล้วมันจะเป็นแรงกระตุ้น ให้เราขวนขวายเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าโยมไม่พิจารณาพวกนี้อยู่บ่อยๆนะโยมมันจะเพลิน ไหลไปกับ กามคุณประมาทโยม ความประมาท ก็คือการปล่อยจิตปล่อยใจให้ไหลไปในกามคุณเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่ชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดนั่นเนี่ยเรียกว่ากามคุณ เราก็จะเพลินไป พอเราเพลินแล้วเราก็เกิดความประมาท เกิดความมัวเมาเกิดความประมาท ไม่ขวนขวายในกุศลชีวิตเราน้อย ไม่นานเลย โยม ลองนึกถึงอดีตที่โยม สมัยหนึ่งโยมเคยอายุห้าขวบ แล้วมาถึงสมัยนี้โยมอายุกี่ขวบแล้ว ไม่แป๊บเดียวเองนะโยม ไม่นานเลย ตอนที่จะมาเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแก่ ไม่คิดถึงความแก่ด้วยโยม ว่าตัวเองจะแก่ แต่ตอนนี้ก็แก่แล้ว ไม่นานเลยโยมแป๊บเดียว เอาละโยมสมควรแก่เวลานะโยมนะ ก็ด้วยอำนาจบุญกุศลที่โยมได้มาฟังธรรมกัน ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นพลวะเป็นปัจจัย ให้คุณโยมได้ประพฤติปฏิบัติธรรมรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ก็ กราบอนุโมทนาพระทนงนะครับที่ได้แสดงธรรมในคืนนี้นะครับ ต่อไปขอเชิญคุณพัชรพิมลยังประภากรนะครับถวาย เครื่องไทยธรรมเพื่อบูชาธรรม ดี แก่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานสวดอภิธรรม ให้แก่คุณแม่ประนอมวงโพดีในคืนนี้นะครับสำหรับคืนนี้เป็นคืนที่หก และวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจาก เจ้าภาพนะครับก็คือคุณชัช ชัญญนัทหมู่พยัคฆ์และคุณปัญญาสุขอยู่ครับซึ่งเป็นเจ้าภาพในคืนนี้ ใน ลำดับแรกนะครับก็จะมีการแสดงธรรมก่อน ซึ่งวันนี้จะเป็นองค์ธรรมะองค์ธรรมกถึกในในคืนนี้ก็คือพระทนง ชินปุตโต จะเป็นผู้แสดงธรรมในค่ำคืนวันนี้นะครับ ต่อไปเชิญทุกท่านอาราธนาธรรมพร้อมๆกันนะครับ พระมาจโลกา ทิปติสัมปติ กาตัญชรี อาณาทิวารังอายาจถา สันติ ทาสัตตา ปราชาคชาติกา เท เส ทธรรมัง อนุกรรมปิมังประชัง นิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่คุณโยมทุกคนทุกท่านโยม นั่งตามสบายโยมไม่ต้องพนมมือก็ได้ เดี๋ยวพนมมือไปนานๆแล้วเหนื่อยเดี๋ยวเกิดโทสะ เดี๋ยวจิตไม่เป็นกุศลโยม นะ เมื่อกี้ก็ได้ พระอาจารย์วัดลบท่านก็ได้แนะนำตัวอาตมาไปแล้วนะโยม อาตมาเป็นพระบวชใหม่ ก็คนที่สนับสนุนให้อาตมาบวชคนหนึ่งก็คือ แม่ประนอม แล้วก็ กลุ่มไวยาวัจกรวัดเขาสนามชัย ตอนที่พระอาจารย์เก่งท่านมาแจ้งข่าวว่าแม่ประนอมเสียกับพระอาจารย์ อาตมาก็อยู่แถวๆนั้นนะโยม แต่อาตมาไม่สนใจ อยู่ข้างๆกุฏิอาจารย์ไม่สนใจ แต่พอมาทำวัด คือคือไม่สนใจว่าเขาพูดอะไรกันคือไม่ใส่ใจคำที่เขาพูด ก็เลยไม่รู้เรื่อง แต่พอขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ตอนเช้า เห็นพระเขาคุยกันว่าแม่ประนอมเสียแล้ว อาตมายืนสะอึกเดียว มันลมที่มันขึ้นมาจุกที่คอ ไม่รู้เป็นอะไร